All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too. Use it carefully.
สปอยแมน สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกที่ได้รับชมและให้คะแนนกับหนังที่มีชื่อว่า Tenet เป็นงานกำกับมากฝีมืออย่างคริสโตเฟอร์ โนแลน Tenet เป็นหนังแนวแอคชั่นสายลับ ที่รวมเข้ากับหลักฟิสิกส์และเรื่องของมิติเวลา ที่นำแสดงโดย จอห์น เดวิด วอชิงตัน และโรเบิร์ต แพตตินสัน เคนเนธ บรานาห์ โดยในเรื่องจะเล่าถึงสายลับนิรนามคนหนึ่ง ได้บังเอิญเข้าไปร่วมกับองค์กรลับสุดยอด ที่กุมความลับและอุปกรณ์ที่เรียกว่า Tenet ที่สามารถควบคุมกระแสเวลาของวัตถุให้กลับมาเป็นสภาพก่อนหน้านั้นได้ ซึ่งเจ้าความสามารถนี้จะกลายเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สาม เพราะนิวเคลียร์ไม่ได้เป็นสิ่งทำลายล้างเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป Tenet จะพาไปรู้จักกับความเป็นไปได้ที่รุนแรงยิ่งกว่า และมันก็จะเกี่ยวพันกับห้วงเวลาอีกด้วย จากการให้สัมภาษณ์เอาไว้ของคริสโตเฟอร์ โนแลน ได้บอกว่านี่คือภาพยนตร์ที่ production งานสร้างใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยสร้างมา นอกจากนั้น Tenet ยังเป็นหนังที่ใช้ ซี จี น้อยที่สุด โดยทีมงานใช้เทคนิคการ modify กล้องถ่ายทำให้ run ม้วนฟิล์มแบบกลับหลัง เพื่อให้งานภาพออกมาเป็นแบบไหลย้อนกลับ เรียกว่าเป็นหนังที่ใช้ ซี จี น้อยตามสไตล์โนแลน และหลังที่ผมได้ดู Tenet แล้ว ต้องบอกเลยว่าผมชอบมากๆ ทั้งการเล่าเรื่อง งานภาพ และ sound effect ต่างๆในหนัง ทำให้ช่วยยืนยันได้ว่าคริสโตเฟอร์ โนแลนเขาไม่ธรรมดาจริงๆ เขาทำการบ้านมาเป็นอย่างดี และต่อไปที่ต้องขอชมเลยก็คือ การแสดงของนักแสดงในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นจอห์น เดวิด วอชิงตัน และโรเบิร์ต แพตตินสัน บอกเลยว่าผมชอบตัวละครของนิวมากๆ เขามีทั้งความฉลาด ความลึกลับ และแฝงให้เราคิดอยู่ตลอดทุกการกระทำของเขา ว่าเขาดีหรือไม่ดี พูดมากกว่านี้ผมก็กลัวจะสปอย ไหนจะตัวละครหลักของเราที่เป็นสายลับนิรนาม ก็แสดงได้ดีไม่แพ้กัน เพราะหนังได้พาเราดำเนินเรื่องไปกับตัวเขา เหมือนให้เราได้พบเจอสิ่งต่างๆ พร้อมๆกับเขา ที่รู้เท่ากัน เจอเท่ากัน และงงเท่ากัน และร่วมเดินทางหาข้อพิสูจน์ไปกับมัน ว่านี่มันอะไร เกิดอะไรขึ้น และทำได้ยังไง บอกตรงๆเลยว่าตัวอย่างที่ปล่อยมาก่อนหน้า เป็นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากรู้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้ตีตั๋วเข้าไปดูได้เลยครับ คุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอน ระหว่างดำเนินเนื้อเรื่อง หนังจะทำให้เราตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา และทิ้งปมต่างๆไว้ในหลายๆฉาก แต่พอคุณที่กำลังสงสัยอยู่ หนังก็จะประเคนความสงสัยมาเป็นละลอกละลอก แบบไม่ให้เราได้พักกันเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราเบื่อได้เลย กลับทำให้เราลุ้นและสนุกที่จะไปหาคำตอบอยู่ตลอดทั้งเรื่อง และไหนจะ sound เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ทำให้เสียงดูสดใหม่ แบบที่หาที่ไหนไม่ได้ ถ้าคุณชอบ sound เสียงต่างๆจากเรื่อง Black Panther คุณก็จะชอบ sound เสียงของเรื่องนี้แน่นอน นอกจากเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ต้องขอชมอีกอย่างก็คือ การถ่ายทำที่แทบจะไม่ใช้ ซี จี เลยตลอดทั้งเรื่อง ไหนจะการเล่นกับเวลา ทั้งการย้อนไปย้อนกลับสิ่งต่างๆมากมาย ทำให้เราไม่เบื่อที่จะดูมัน วันนี้ ใครที่คิดว่าจะไปดู ผมแนะนำเลยครับ ถ้าคุณชอบหนังสายลับที่ดูจริงจัง อาจจะดูยากอยู่บ้าง แต่ผมว่ามันมีส่วนต่างๆที่ลึกเข้าไปอีก ที่อยากให้คุณได้เข้าไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์ และถ้าคุณชอบงานกำกับสไตล์คริสโตเฟอร์ โนแลนด้วยแล้ว ไม่มีเหตุผลใดเลยที่คุณจะไม่ดู และสำหรับเรื่องนี้ผมขอให้คะแนนส่วนตัวที่ เก้า เต็ม สิบ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ